อนุทินชี้การเมืองแทรกแซงอยู่แล้ว DSI ลงพื้นที่สอบเขากระโดงนะครับก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับก็ DSI ลงพื้นที่สอบเขากระโดงเนี่ยก็ทำให้บอกได้เลยนะครับว่ามีคนดิ้นอย่างแน่นอนเพราะอย่างที่บอกว่าเขากระโดงนั้นนะครับเป็นทรัพย์สมบัติชาตินะครับและมีการไปออกเอกสารสิทธิ์นะครับต่างๆโดยใช้กลไกทางการเมืองผมก็ต้องบอกเลยว่าต้องใช้กลไกทางการเมืองแน่นอนและวันนี้นะครับการที่ DSI ลงไปตรวจสอบในครั้งนี้คุณอนุทินเนี่ยก็น่าจะต้องดิ้นและร้อนหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีข้อมูลออกมาว่าที่ดินเขากระโดงเนี่ยมีการตรวจสอบ DSI เนี่ยกำลังลงไปตรวจสอบว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์ในช่วงของนะครับคุณชวรัตน์ชาญวีรกุลนะครับซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณอนุทินชาญวีรกุลช่วงนั้นหรือเปล่าแน่นอนครับว่าถ้ามีการออกช่วงนั้นจริงๆมีการไอ้นี่จริงๆเพราะว่านะครับการที่ออกในช่วงนั้นในปีพ.ศ. 2555 แน่นอนครับมันเป็นการออกเอกสารสิทธิ์ทั่วประเทศคุณจะกล่าวอ้างได้ว่าเป็นการออกเอกสารสิทธิ์ทั่วประเทศแต่มันมีความผิดปกติอยู่อย่างหนึ่งก็คือก่อนที่จะมีประกาศตัวเนี้ยนะครับที่ออกเอกสารสิทธิ์ ให้กับประชาชนทั่วประเทศนะครับในยุคของคุณชาญวีรกุลเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้น1เดือนย้ำนะครับก่อนหน้านั้น1เดือนเนี่ยมีทางปปช.ชี้มูลความผิดนะครับมีการชี้มูลความผิดว่านะครับการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินเขากระโดงเนี่ยนะครับเป็นการออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายย้ำนะครับปปช. 1 เดือนก่อนที่จะมีโครงการนี้ซึ่งโครงการนี้ใช้เงินนะครับมูลค่ามากกว่า700 ล้านบาทนะครับก่อนหน้านั้น1เดือนเนี่ยทางปปช.มีการชี้มูลความผิดว่าการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินเขากระโดงเนี่ยออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ถ้ามีการชี้มูลความผิดว่าบริเวณเขากระโดงนั้นออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายคือออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วจู่ๆนะครับคุณชวรัตน์ชาญวีรกุลเนี่ยนะครับมาออกเอกสารสิทธิ์นะบริเวณนั้นอีกโอ้โหงานนี้ผมบอกเลยครับเพราะตอนนั้นมีการพิสูจน์แล้วอะไรแล้วว่าที่ดินเนี่ยนะครับตรงนั้นนะมีการออกเอกสารชอบและเป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่ก็ยังใช้อำนาจทางการเมืองอำนาจทางการปกครองในการออกเอกสารสิทธิ์หรือเปล่านะครับอนุทินชี้การเมืองแทรกแซงอยู่แล้ว DSI ลงพื้นที่สอบเขากระโดงอนุทินมอง DSI ลงพื้นที่ บุรีรัมย์ดูพื้นที่เขากระโดงเป็นการเมืองแทรกแซงมั่นใจไม่กลัวเพราะไม่ได้ทำผิดกฎหมายไม่สามารถบีบข้าราชการในพื้นที่ได้ <coughs> เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 258 ที่พรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI เตรียมลงพื้นที่เขากระโดงระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 22 สิงหาคมเพื่อจะพิจารณาว่าจะรับเป็นคดีพิเศษสามารถทำได้หรือไม่ว่าตนยังไม่ทราบเลยไม่เคยคุมนะครับ กระทรวงยุติธรรมเมื่อถามว่าเรื่องนี้จะถูกมองว่าเป็นการเข้าแทรกแซงเหมือนคดีฮั้วสวหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าเรื่องของการเมืองแทรกแซงมาตลอดอยู่แล้วซึ่งทุกอย่างมีกฎหมายและตนยืนยันคำเดิมว่าอย่าทำผิดกฎหมายซึ่งคนที่มั่นใจว่าไม่ได้กระทำอะไรผิดกฎหมายก็ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรเพราะกฎหมายจะคุ้มครองเอาเอง เมื่อถามว่าการลงพื้นที่บุรีรัมย์พุ่งเป้าไปที่ข้าราชการในจังหวัดบุรีรัมย์เป็นหลักถือเป็นการกดดันหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าตนเห็นคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ในจังหวัดบุรีรัมย์ไม่รู้กี่ชุดมาแล้วเข้าเข้าออกออกเข้ามาทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นปูชนียบุคคลเป็นคนที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่จังหวัดบุรีรัมย์อย่างมากมายมหาศาลใครเข้าไปก็ขอคำปรึกษาหารือแสดงมุทิตาจิตแสดงความเคารพนับถือในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรใครบีบข้าราชการคนที่เดือดร้อนก็คือประชาชนบีบเขาไม่ได้หรอกเขาไม่กลัวหรอกเขา ทำกลัวไป แบบนั้นแหละก็ต้องบอกว่านะครับเป็นปูชนียบุคคลหรือเป็นผู้มีอิทธิพล อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเป็นปูชนียบุคคลนะครับที่ต้องไปเคารพกราบไหว้หรือเขาเคารพนอบน้อมหรือเป็นผู้มีอิทธิพลที่ต้องไปนอบน้อมและต้องไปรับใช้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่ใครที่กระทำความผิดก็ต้องจัดการตามกฎหมายอย่างที่คุณอนุทินว่าครับไม่ผิดก็คือไม่ผิดถ้าผิดก็ว่ากันตามผิดนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับตรงเขากระโดง 5,000 กับ 83 ไร่เป็นทรัพย์สมบัติชาติเป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่มีคนเข้าไปบุกรุกและครอบครองทีแรกขออาศัยอยู่และจู่ๆไปออกเอกสารสิทธิ์เฉยเลยครับ